รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงกัญญาไรวินนะคะกับ ME VARIETY ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ 3 ช่วงของรายการของเราวันนี้จัดเต็มเหมือนเช่นเคยค่ะ โดยเริ่มต้นจากช่วงแรกกับ Me Guest นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของน้องปอกับน้องกรีน คู่ซี้แห่งบ้าน True Fantasia ที่จะเรียกว่าคู่เกรียนก็ว่าได้ เรื่องราวของทั้งสองคนนี้ทั้งสนุกทั้งแสบทั้งคันรวมถึงทั้งน่ารักด้วย ยังไงต้องติดตามนะคะ
เนี่ยอย่างค่าโทรเดือนที่ผ่านมานี่ตกใจมากเลยนะ
โอ้โหเยอะมาก
ปอเท่าไหร่3,700 ของกิน3,500รวมกัน2คนเกือบ8,000
3,700
และช่วงที่ 2 ค่ะกับมีเทรนด์ก็จะเป็นเรื่องราวของการกินนะคะ อย่างวันนี้จะเป็นเรื่องของการกินชีสนะคะ บอกได้เลยว่ายอมอ้วนค่ะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ รวมถึงเรื่องราวของความสวยความงามนะคะ กับช่วง Beauty Me ขาดไม่ได้นะคะ
คนเอเชียมักจะมีปัญหาเรื่องของหน้าแบนและหน้าบาน
ค่ะ ทั้งหมดนี้ในรายการ ME VARIETY ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องปอและน้องกรีนกันเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค
สวัสดีครับผม
สวัสดี
่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเฮ้ยเธอยังไม่ได้คึกขนาดนี้
โอ้โห
มัน
แกอย่าเพิ่งคึก
ละลายพฤติกรรมให้มันผ่อนคลาย
พี่หญิงนั่งหน้าชาเลยฮะแบบว่า
ไม่คือจะบอกเลยว่าเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วพอได้ข่าวมาว่าสองคนนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นคู่เกรียนแห่ง
อ๋อเตรียมใจแล้วใช่ไหมฮะ
True Fantasia
โอ้ย
ถามก่อนรู้จักกันตั้งแต่แบบว่าบ้าน AF
AF
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้น AF7
ฮะใช่
AF7 ครับผม
สนิทกันได้ยังไงอะ
ครับผม
โอ้โห
สนิทจริงๆมาเริ่มตอนออกจากบ้านแล้วครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
กัน
สนิทกันถึงขนาดที่ว่าแบบรู้จักนิสัยใจคอซึ่งกันและกัน ให้ปอพูดถึงกรีนก่อน
ครับผม
กรีนเป็นคนยังไง
พี่กรีนเขาเป็นคน ดูเหมือนแบบสนุกสนานเฮฮามั่นใจนะครับจริงๆเขาจะมีความแบบไม่มั่นใจในตัวเองอยู่อะแบบจะมีความแบบเฮ้ยดีป่าวะอะไรเงี้ยแต่การที่เขาแสดงออกเขาจะแสดงออกให้แบบ
กบเกลื่อน
ไม่มั่นใจเล่นใหญ่ส่วนใหญ่ก็
กลบเกลื่อนให้คนแบบ entertain คนแต่เขาเป็นคน entertain คนเก่งครับเป็นคนที่แบบ
อ๋อ
รู้จุดว่าจะ entertain ใครยังไงอะไรเงี้ยฮะ
เก็บข้อมูลมาดี
เก็บข้อมูล
ใช่
แล้วน้องปอล่ะ
ปอเขาก็จะเป็นคนสนุกสนานนะแต่เขาเป็นคนโฟกัสนะเขาเป็นคนแบบทำงานนะตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาเรียกอะไรแบบ ในภายนอกที่แบบว่าดูก็ตลกจริงๆมันมีความเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมพี่หญิงว่าแบบจริงๆข้างหลัง
คือพี่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เหมือนกันคือแบบว่าพูดเก่งขี้แซวแบบว่า
อุ้ยแต่มันเหมือนกันในขณะที่ ระดับจิตใต้สำนึก subconscious มันตรงกันน่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
คือแต่ก่อนคือมือถือเวลาแบบนึกถึงอย่างเงี้ยไม่ได้คุยกันสัก2 วันปุ๊บ
อืม
แล้วไอ้ปอมเป็นไงปื๊บปื๊บสั่นขึ้นมา
โทรมาเลย
เอออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่หลังๆไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าคุยแบบ
คุยกันเยอะมาก
ไม่แต่มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยอย่างเช่นแบบกำลังจะพิมพ์ไลน์หาอีกคนถึงโทรมากำลังจะ
ใช่
อ๋อ
แบบ IG ไปหา
ใช่
คอมเมนต์อีกคนนึงโทรมาอย่างเงี้ย
โทรมาเนี่ยล่าสุดกินไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากินไปแบบโอเชียนเวิลด์อะไรเงี้ยแล้วก็ว่าเห็นปลาหมึกมันสวยดีอะไรเงี้ยหยิบมือถือขึ้นมากำลังจะกดเบอร์โอ้ไม่ได้กดโทรออกอ่ะต้องเป็นกดรับสายแทนเพราะปอโทรเข้า
เออ เออ อะไรจะขนาดนั้นเนอะไม่น่า
จริงๆเป็นแบบเนี้ย
มันจะแบบมันแปลกๆมันจะแบบมีความแบบ
เชื่อ เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งเห็นบอกโทรหากันวันละหลายรอบมาก
โห
หลายรอบมากแต่ช่วงเนี้ยเพลาลงมานิดนึงแล้ว
เออ
ถ้า
มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ
โอ้โห
โทร วันหนึ่งแบบเช้าโทร
เที่ยงสายโทร
สายโทร
โอ้
เที่ยง
ระหว่างขับรถอะไรก็โทรอะไรเงี้ย
บ่ายเย็นเนี่ยอย่างค่าโทรเดือนที่ผ่านมานี้ตกใจมากเลยนะ
โอ้โหเยอะมาก
โอ้
ปอเท่าไหร่ 3,700 ของกิน
3,700
3,500 รวมกัน2คนเกือบ 8,000 นาทีอ่ะเกือบ 8,000 บาทนะ
โอ้โห พูดถึงตอนที่คุณพ่อเสียเห็นบอกว่าเราก็เป็นกำลังใจให้เขาเลยเนาะ
โอ้ยพวงหลีดมาพวงแรกแบบบ่ายสองก็
อ๋อใช่ครับผม ครั้งแรกเลย
อืม
มาเลยฮะ
โอ้โห
แต่ว่าไม่ได้ไปงาน <laughs> ไปครั้งหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนเรารู้อะว่าเขาแบบ
ไปไปไปฮะไป
ต้องการกำลังใจ
เขาใช่ต้องการกำลังใจเราก็เลยส่งไปเลยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เป็นเพื่อนแท้อย่างนี้เนาะ
และเห็นบอกว่าสนุกสนานแบบนี้แต่ตอนคุณพ่อเสียก็มีเครียดมีนอยเหมือนกัน
โหเครียดมากฮะก็จริงๆแหมพ่อใคร
อืม ก็คุณพ่อเสียเนาะ
พ่อเสียใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันมีเรื่องปัญหาอย่างอื่นด้วยปัญหาเรื่องงานเรื่องแบบเรากำลังจะเปิดโรงเรียนแล้วมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม
อืม
โอ้แล้วมันประดังประเดเข้ามาช่วงเดียวเรารู้นะว่าชีวิตเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืม
มันก็จะผ่านไปยากแบบ
แต่เห็นบอกกำลังใจสำคัญก็มาจากปอเหมือนกัน
จริงๆช่วงเนี้ยก็หน่อยพอๆกับช่วงนั้นนะฮะ
อ๋อ
ช่วงเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องแบบ
ช่วงเปลี่ยนอะไรต่างๆในชีวิตเนาะ
ใช่ มันก็จะมีแบบโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยบางที
อืม
เหมือนเขาจะไม่ถนัดในเชิงให้กำลังใจแบบ มาพูดจาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ผมให้กำลังใจ ผมให้คำปรึกษาไม่ค่อยเป็นอะแต่ว่าผมจะฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็
อืมอืม แหย่เขาให้สนุกให้เขาขำ
ค่อย
บางทีก็ผิดกาลเทศะ
อืมแล้วเวลาที่ปอเขามีปัญหาล่ะกรีนน่าจะเป็นแบบที่ปรึกษาที่ดีไหม
ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีแต่เขาก็คงลืมไปหมดแล้วนะ <laughs> นี่อย่างล่าสุดแบบ
ๆแต่ผมจะไม่ค่อย
ปอไม่ได้ค่อยดาวไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะ control ตัวเองได้ค่อนข้างโอเคหรืออย่างแบบอย่างล่าสุดเขามีปัญหาเรื่องคิวงานมันชนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อืม
ก็จะเป็นห่วงว่าแบบคือเป็นห่วงสามารถแบบที่ทิ้งงานวันนั้นของกินอ่ะทั้งวันได้
เออใช่เขา
อ๋อ
เพื่อที่จะไปหาเขาเลยแบบ
สามารถทิ้งงาน เออใช่ใช่
ไม่แต่และขอบอกคือสนิทกันจนขนาดที่ว่ารู้คิวงานซึ่งกันและกัน
โอ้โห
คือ
เออ <laughs>
หาเวลาเมาได้ครับผม
คือที่
คือเราเช็คตารางงานกันเพื่อแบบช่วงนี้เมาได้นะ
เมาได้ใช่
ช่วง
อ๋อคือทั้งคู่มีคิวของทั้ง
นี้เมา
คิวงานกันแล้วกันแล้วจะรู้ว่าแบบ
คู่เพื่อที่จะได้
มันมาจากการที่เปิดตารางงาน
ซึ่ง
เออเฮ้ยนี่แกย้ายไปอยู่ด้วยกันไหมอะ
โอ๊ย เนี่ยคือกินอันนี้คือปอไม่ต้องเหนื่อยจำคิวกินหรอกกินคิวไม่เยอะ
<laughs> เออ
แต่คิวปอเนี่ยวันนึงมันทำ3งานอย่างเงี้ยแล้วกินจะต้องเป็นฝ่ายรู้ไงว่าแบบ
คือ โทรตอนเที่ยงได้
โทรตอนเที่ยงได้เที่ยงถึงบ่ายเที่ยงถึง5
เออ
โมงโทรไม่ได้เพราะว่าทำนี่อยู่แล้วจะดูลักษณะงานด้วยเช่นว่าดู
เออ
AR ก่อนว่าเขาไปทำงานกับใคร
เออเออ
ถ้าเป็น AR ดุๆก็จะไม่โทร
นั่นไงเดี๋ยวต้องดู
อ่า
AR
ใช่หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เนี่ยอย่างวันนึงวิ่ง3งานอย่างเงี้ยจะรู้ว่าช่วงพักโทรได้โทรได้โทรได้
<laughs> รอยต่อเออ
ขึ้นเครื่องตอนนี้อ่ะระหว่างรอเครื่องโทรได้กลับถึงกรุงเทพปุ๊บโทรได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
แล้วกินจำได้จริงๆนะแบบ
เออ
แต่เขาจำได้หมดเลยอะว่าแบบผมทำงานอะไรจำได้มากกว่าผมอีกคือผมอาจจะดูเป็นวันๆไปเพราะว่ามันบางทีมัน
นี่สาม จะจำได้
อ๋อบางที
จำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เขาจะรู้หมดเลยวันไหนผมทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่า ทั้งสัปดาห์ว่าแบบสัปดาห์ไหนสัปดาห์ไหนปอพักอะไรอย่างเงี้ยจะไม่รู้แค่งานแทรกแค่นั้นเองแต่เขาก็จะบอกแต่เขาจะบอกนะว่าเออพรุ่งนี้แบบงานแทรกก็
โอ้โห นี่คือยอมรับเลยว่าสนิทกันมากจริงๆอะเนอะและนี่ขอบอกนะคะไม่ใช่แค่เมาส์กันเองสองคนนะคะที่เมาส์เยอะนี่อาจจะเป็นเพราะว่านินทาชาวบ้าน
มากครับผม <laughs>
เรื่องนินทานี่จนมี IG ชื่อว่านินทาคลับ
นินทาคลับ
ดู
มันคืออะไร
นะฮะ
เลวร้าย
เกิดมาจากไหน
อะปอเล่า
มันเกิดมาจากจะมีผมพี่กีนแล้วก็มีน้องผมซึ่งมาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยซึ่ง
น้องชายผม
อ๋อ
มันก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมากลายมาเป็นสนิทกับพวกผมอะไรเงี้ยแล้วก็มีครั้งหนึ่งไปนั่งกินข้าวกันแล้วก็เราชอบพูดถึงเรื่องแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้ entertain กันอะไรเงี้ยครับ
เรื่องคนอื่นเรื่องโน้นเรื่องนี้เออ
เราก็เลยตั้ง IG ดีกว่าเป็นแบบเกี่ยวกับการแบบนินทาเราจะต้องลงอะไรแบบ
ใช่ แล้วมัน
คือ
นินทาใครบ้างอ่ะเพื่อนในแบบ
จริงๆมันไม่ใช่
คือมันไม่ได้แบบเรามานั่งถ่ายคลิปว่าเราจะนินทาใครนะแต่เราจะสร้างสถานการณ์ซึ่งเป็นมุกจำลอง
มุก
อ๋อ
ซึ่งแบบแฟนคลับจะชอบมากว่าเหมือนได้เห็นศิลปินของเขาในอีกแง่มุม
เฉย
อ๋อ
หนึ่ง
15 วิเธอจัดเต็มขนาดนั้น
ๆใช่
จัดเต็มจนกระทั่งโดนผู้ใหญ่เรียกพบฮะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่เรียกพบเพื่อให้สานโปรเจกต์ต่อโอ้
โอ้โห
มันปังขนาดนั้นนะ
เอาสิ
<laughs> คุณยาย
มี channel ใน YouTube หรือยัง
กำลังคิดแล้ว
ยังไม่มีแต่กำลังจะทำ
พี่ว่าควร
คิดว่า
ใช่
จะทำนะ
คือ 15 นาที15วิเนี่ยมัน
วิมันน้อย
มันไม่
น้อยใช่
ไป
พอ
ฮะ
บางทีตัดปุ๊บครึ่งนาทีโอ้โหของเด็ดๆ
จริง ทำเลย
น่าเสียดาย
หลุดหมด
คนจะได้ตามไป
ใช่
subscribe นะคะสนุกสนุกแบบนี้
ใช่แต่ว่าเป็นเรื่องสนุกสนุกตลกตลกนะฮะถ้าอยากรู้ว่าตลกไงไปฟอที่นินทาคลับนะฮะ
สะกดนะคะเดี๋ยวเราขึ้นข้างล่างให้เลยนะคะนินทาคลับนะคะยอด
ใช่
follow เยอะด้วย
เปิดมาได้2 สัปดาห์ก็2-3 พันเนาะแบบเกือบ 2,000 3,000
โอ้โห สุดยอดมากๆอ่ะคุยเรื่องแบบว่าขำๆกันไปแล้วคราวนี้เราแบบซึ้งๆบ้างนะเออ
นะฮะ
แล้วมีเรื่องซึ้งด้วย
ซึ่ง
ซึ้งๆเป็นห่วงอะไรซึ่งกันและกันบ้าง
ที่จะเป็นห่วงเขาว่าเขาขับรถเร็วฮะ
อืม
เอาบางทีแบบว่า
อ๋อมันไม่เร็วขนาดนั้น
มันเร็วขนาดนั้นเว้ย
เออเห็นไหม
มันเร็วขนาดนั้นแบบนั่งอยู่
ฟังเขาเตือนก็ฟังบ้างเออ
เอ อ แล้วก็ คือเขาจะมีโลกส่วนตัวมากเขาจะโฟกัสเขาจะสมาธิมากจนบางทีแบบ สิ่งข้างๆอย่างเงี้ยมันลืมแบบ
อืม
เก็บตกไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้เขาแบบ
อืม
มีหูมีตาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้
เสือกเยอะๆอย่างเงี้ย
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ให้แบบจะได้แบบเขาเรียกอะไรคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตมันจะได้เก็บไว้อุ้มไว้ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องโตต่อไปเรื่อยๆแล้วไม่อยากให้ประมาท
อืม
เพราะว่าชีวิตที่แบบว่าไม่รู้ว่ากินจะรู้สึกตลอดว่า
อืม
มันต้องเตรียมพร้อมต้องเตรียมตัวใช่ไหมใช่แล้วอย่างวันเนี้ยน้องแบบประสบความสำเร็จมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมกับทุกๆเรื่องอะเนอะ
แล้วก็ ทำทุกอย่างให้มันดีให้มันมีความสุขทำให้มันมีความสุขแต่ว่า
อืม
มันต้องมีแพลนที่แบบว่าจะรองรับให้ชีวิตตัวเองเดินต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเนอะอ่ะน้องปอบ้างห่วงอะไรกรีน
เขาดูเป็นคนอย่างนี้เขาเป็นคนเครียดง่ายครับผมเขาจะเป็นคนจิตตกง่ายอ่ะจะมีช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขา
อืม อ๋อ
เรียกว่าอะไรเป็นช่วงที่ไม่มีสติหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะแบบเป็นคนแบบเรื่องอะไรเข้ามาเขาก็จะเครียดเครียดหนักเลยอย่างเรื่องแบบอะไรที่มันยังไม่เกิดอะไรเงี้ยเรื่องในอนาคตอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบคิดเรื่องอนาคตเท่าไหร่แต่เขาจะเป็นคนชอบคิดเวลาว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยหรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้วะแล้วชีวิตต่อไปจะเป็นไงอะไรเงี้ยเขาชอบคิดไปก่อนแล้วก็ไม่คิดถึงตอนนี้อะไรเงี้ยวันนี้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนี่วันนี้มันยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยชอบไปคิดไปก่อนอะไรเงี้ย
เป็นคนเซนซิทีฟ ก็นี่ไง ส่วน อ๋อ ก็กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเนอะคนนึงไม่คิดอะไรเลยกับอีกคนนึงนี่คิดทุกอย่างคู่นี้นี่เรียกว่าน่ารักจริงๆเลยนะคะเป็นมิตรภาพแบบเพื่อนที่เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรจริงๆเลยเนอะอ๋อดังนั้นนะคะก็ขอให้รักษาแบบว่ามิตรภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมองคนใกล้ตัวนะคะว่าคุณเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณเหมือนคู่นี้บ้างหรือยังนะคะในวันนี้ขอบคุณน้องปอและน้องกรีนมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หญิงครับขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส